ค่ะอุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้นะคะก็จะมี2แบบด้วยกันอย่างแรกก็จะเป็นเจ้าตัว hot roller แบบนี้นะคะ hot roller คืออะไรก็จะเป็นแกนโรลแบบนี้นะคะ เหมือนโรลม้วนผมแหละค่ะแต่ว่าเขาจะมีตัว แท่นเสียบเนาะแบบนี้ เป็นตัวให้ความร้อนกับโรลนะคะก็จะทำให้โรลพวกนี้มีอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นนะคะเวลาเราโรลกับผมเราแล้วเนี่ยก็เหมือนจะทำให้ผมเราเป็นลอนนั่นเองนะคะก็จะใช้ร่วมกับเจ้าพวกคลิปที่เขาให้มาแบบนี้นั่นเองนะคะและอีกวิธีหนึ่งก็จะใช้เป็นที่หนีบผมธรรมดาเนาะเดี๋ยวทำยังไงนั้นไปดูกันเลยดีกว่า ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยเนาะที่เห็นหน้าสดแบบนี้นะคะก็คือเดี๋ยวข้างหนึ่งจะใช้โรลแบบ hot roller ให้ดูเนาะแล้วอีกข้างหนึ่งก็จะทำเป็นที่หนีบผมแบบ flat iron เนี่ยนะคะเราก็จะใช้ hot roller แบบนี้อันนี้คุณกิ้งเสียบปลั๊กไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือทิ้งให้เขาร้อนค่ะตามระยะเวลาก็แล้วแต่ยี่ห้อของแบรนด์ที่ใช้เนาะแล้วก็ของกิ้งใช้เป็น Remington นะคะคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักเนาะ <laughs> ว่าอีเจ้าตัวนี้คือมันไม่ค่อยนิยมใช้กันแต่กุ้งกิ้งชอบตัวนี้เพราะว่าลอนที่ได้ออกมาเนี่ยมันก็ดูพริ้วสวยสวยงามเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นแกนแบบนี้ แล้วก็ ม้วนเข้าไปกับผมเรา แกนขนาดที่กุ้งกิ้งใช้ก็จะเป็นขนาดใหญ่นิดนึงเนาะ เนี่ยม้วนไปไม่ต้องม้วนจนสุดนะคะเพราะว่าเราจะ ทำแค่วอลลุ่มตรงปลายเฉยๆก็แบ่งผมออกมา ค่ะ หยิบโรลขึ้นมา แบบนี้นะคะ หมุนโรลปุ๊บแล้วก็คลิปปุ๊บนี่ แล้วก็คลิปเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้โรล ลักษณะแบบนี้ นะ ที่เห็นหน้าสดแบบนี้เพราะว่าเวลาคุณกิ้งทำอ่ะคือเสียบเครื่องนี้ไว้ก่อนจะไปอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จก็มาโรลผมไว้นะคะแล้วก็แต่งหน้าตามปกตินะเดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันดีกว่า โอเคค่ะ แล้วก็พอแต่งหน้าเสร็จแล้วนะ ก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีถึง 30 นาทีนะคะ เวลาแต่งหน้า แล้วก็มาเช็คที่ลอนของเราว่าโอเค ความร้อนของเจ้าตัวลอนเนี่ยนะคะ มันหายร้อนหรือยัง พอมันเย็นลงหมดแล้ว เราก็คลายมันออก จริงๆก็ไม่ต้องรอให้มันเย็นซะทีเดียวก็ได้ค่ะ นี่แล้วก็คลายเจ้าลอนมันออกนี่เนาะ โอเค พอเราคลายลอนออกมาละ แล้วก็ถ้าคนที่ผมคลายเร็วนะคะ ก็แนะนำว่ารอจับตรงเนี้ยรอจนแบบโอเค เย็นหมดแล้วไม่มีความอุ่นไม่มีความร้อนเหลือนะ แล้วเราก็จะค่อยใช้มือสาง ตอนนี้มันยังอุ่นๆอยู่นิดหน่อยเนาะ ก็อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน โอเค ก็เสร็จไปแล้วนะคะ ข้างหนึ่งกับการใช้ hot roller เนาะ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ ที่กุ้งกิงจะมาสาธิตให้ดูกันวันนี้ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่คาดว่าสาวๆ น่าจะมีติดบ้านหรือว่ามีไว้ในครอบครองนะคะ นั่นก็คือเครื่องหนีบผมนั่นเอง ก็ปรับความร้อนให้เหมาะสมกับสภาพผมนะคะ ข้างนี้เสร็จไปแล้ว เราจะมาทำข้างนี้ให้ดูกันนะ เริ่มจากด้านหลังก่อนนะคะ grab section จากด้านหลังมา ไม่ยากอะค่ะ ก็คือหมุนมาส่วนบริเวณปลายเนาะ แล้วก็บิดข้อมือ แบบนี้ เนี่ยค่ะ พอบิดข้อมือปุ๊บ บิดข้อมือตรงช่วงปลาย มันก็จะได้ลอนแบบนี้เห็นเปล่า นี่ไปไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็ grab section ต่อไป เนี่ยค่ะ ดึงลงมาแล้วพอค่อยๆบิด พอถึงช่วงปลายแล้วก็ บิดข้อมือ เบาๆนะคะ รอบหนึ่ง แบบนี้ เห็นไหม ก็จะได้ลอน ก็โยนไว้ข้างหลัง นี่นะคะ พอถึงใกล้ช่วงปลายละ แล้วก็บิด ค่อยๆบิดข้อมือ ในขณะที่เราบิดข้อมือแล้วก็เลื่อน เจ้าที่หนีบผมลงมาด้วยนะคะ ก็จะได้ร่อนแบบนี้ พอใกล้ช่วงปลายก็บิดข้อมือไปด้วย แล้วก็ดึงลงมาด้วย นะคะ นี่ ถึง section ข้างหน้าสุดก็ อาจจะบิดเข้าอย่างนี้ค่ะ ก็จะได้ลอน ออกมาแล้วเห็นไหม ข้างนี้ อันนี้ก็เป็นลอนที่ได้นะคะ จาก Flat Iron นะคะ เครื่องหนีบผมนั่นเอง นะ ส่วนข้างนี้ก็ได้จาก Hot Roller นะคะ ลอนที่ได้ออกมาก็จะต่างกันนะคะ นิดนึงคือข้างเนี้ยเขาจะได้ลอนที่โอเค ดูมีสัดส่วนดูเป็นธรรมชาติมากกว่าเนาะเวลาเราใช้ Hot Roller พุงกิ้งถึงได้ซื้อไอ้เครื่องนี้มานะคะ ส่วนอีกข้างนึงเนี่ย ข้างนี้อาจจะแบบว่าสัดส่วนที่เขาได้มาอาจจะไม่ได้ไล่กันมากนัก อาจจะต้องใช้ความชำนาญนะคะ ในการฝึกฝนนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้จะต่างอะไรกันมากมายนะคะ แบบนี้ นะสองข้าง ก็แล้วแต่ความชอบความถนัดนะคะว่าโอเคที่บ้านมีอุปกรณ์อะไรแล้วก็ใช้การฝึกฝนมากน้อยแค่ไหนก็มันไม่ยากค่ะเอาจริงคืออุปกรณ์ที่ทุกๆคนมีก็น่าจะเป็นไอ้เครื่องนี้เนาะแล้วแบบว่าฝึกไปฝึกมามันก็จะไม่ได้ยากอะไรอะค่ะมันก็จะออกมาเป็น ลอน ให้เราง่ายๆแบบนี้แหละ นะ ก็คือถ้ากุ้งกิ้งไม่มีเวลาค่ะเหมือนกับว่าเตรียมตัวไม่ทันหรือว่าแบบรีบจริงๆนะรีบจริงๆกุ้งกิ้งจะใช้เครื่องนี้แหละเพราะว่ามันเร็วดีแล้วก็ไม่ต้องมารอว่าโอเคต้องรอใช้เวลาสักพักต้องเสียบปลั๊กรอให้เครื่องร้อนก่อนแล้วก็พอโรเสร็จแล้วก็ต้องรอให้มันเย็นถึงจะเอาออกได้นะก็คือเราก็หนีบไปได้เลยแล้วมันก็ได้ลอนสวยเลยแต่ว่า เอาจริงลอนที่ได้มาแล้วธรรมชาติกว่าแล้วดูแบบว่าพลิ้วมี volume กว่าก็คือไอ้เจ้าข้างนี้ที่ใช้hot roller นะคะแต่ว่ามันก็มีข้อเสียอย่างที่บอกค่ะก็คือต้องใช้ระยะเวลาต้องมีเวลานิดนึงที่จะรอให้เขาเย็นตัวลงแล้วก็อีกข้อนึงคือกุ้งกิ้งรู้สึกว่ามันคลายเร็วนะเวลาใช้เครื่องเนี้ยเพราะฉะนั้นก็ชั่งใจดูค่ะแล้วก็ดูสภาพผมของเราเนาะว่าเหมาะสมกับเครื่องแบบไหนแต่เอาจริงๆอะพอดูแล้วสองข้างก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะคะโอเคค่ะเอาเป็นว่าหวังว่าคลิปนี้คงจะถูกใจเพื่อนๆเนาะเห็น request มากันกุ้งกิ้งก็ดีใจมากเลยนะคะที่เพื่อนๆ request อยากจะดูวิดีโอนี้เป็นคอมเมนต์ที่ดีมากๆเลยวันนี้ก็มาทำให้เพื่อนๆดูกันนะคะหวังว่าน่าจะได้ประโยชน์แล้วก็ถูกใจกับคลิปนี้เนาะวันนี้กุ้งกิ้งไปแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย เอาให้ดู บ๊ายบาย